สวัสดีครับ วันนี้เรามารับชมการซ่อมแอร์ของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันสิบหก ครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้นำรถไปเติมน้ำยามาที่ศูนย์ครับ ก็เย็นได้ไม่กี่วันครับ แล้วก็ไม่เย็นอีกรอบหนึ่ง ก็ทางศูนย์เลยก็เลยแนะนำว่าจะ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ให้ครับ แต่ว่า ราคาค่อนข้างสูงครับ ลูกค้าก็เลย หาข้อมูล แล้วก็มาเจอเราใน YouTube ครับ ก็เลยนัดแนะวันเวลานำรถเข้ามาเช็คที่ร้านครับ ก็ตอนนี้ค่าเกจน้ำยาก็เป็นศูนย์ครับ น้ำยาหมดเกลี้ยง ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะรั่วครับ เพราะว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ตัวตู้รั่วง่ายพอมากพอสมควรครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการถอดรื้อครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็นี่คือขั้นตอนการถอดรื้อครับ ก็จะถอดจากฝั่งคนนั่งครับเป็นหลัก แล้วเราจะดึงตู้แอร์มาฝั่งข้างๆเนี่ยครับ เราก็จะถอดคอนโซลชิ้นกลางออกครับ อ่านี่คือกล่อง blower air ครับ เราก็ ถอดแยกชิ้นส่วนออกมาก่อนครับ ก็ตู้แอร์ก็อยู่ในบริเวณนี้ครับ อยู่ในกล่อง สีขาวเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาทั้งกล่องแล้วก็มาถอดแยกชิ้น เอาตู้แอร์มาเช็คดูครับ ก็ยกคอนโซลชิ้นกลางออกครับ ครับ ก็ขั้นตอนในการถอดรื้อภายนอกครับ เราก็จะรื้อถอด ครับจุดเชื่อมต่อเข้าตู้ครับบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีท่อฮีเตอร์ครับ ท่อยางฮีเตอร์สองเส้นครับ ก็ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ก็ใบใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับตู้แอร์อยู่ในนี้ครับ ถอดออกไปแล้วครับ ก็สภาพภายในครับ
มันทำให้เราซ่อมยากนะ คนออกแบบมันนึกถึงตอนเราจะซ่อมเลย
ครับก็เรามาดูจุดรั่วซึมครับ ก็บริเวณที่กรองอากาศขึ้นมาเยอะๆเนี่ยครับ ก็รูใหญ่พอสมควรครับ นี่คืออาการของ ตู้แอร์รั่วครับเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันสิบหก ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็มาดูตู้แอร์ที่จะทำการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็น อะไหล่แท้ศูนย์ครับ ก็ใช้ร่วมกับ Mazda สอง Sky ได้ครับ นี่ครับคือตู้แอร์ใหม่แท้นะครับ นี่คือ Expansion Valve ก็เป็นของแท้เหมือนกันครับ อะไหล่แท้ศูนย์นะครับ นี่คือฟิลเตอร์ของแอร์ครับ ก็เป็นอะไหล่ Mazda แท้ครับ ก็เดี๋ยวรายการทั้งหมดเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนในการล้างเปลือกตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนในการ ครับ ก็ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์กลับคืนเข้าไปในรถครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ครับมาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเต็มแล้ว มาดูค่าเกจกันครับ
เอออันนี้ทำได้ไหม
ก็ตอนนี้ แอร์ทำงานแล้วครับ ก็อยู่ประมาณสามสิบครับฝั่ง low ส่วนฝั่ง high ก็ประมาณร้อยห้าสิบครับ
งบประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็อยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง องศาครับ ก็ลดลงต่อเนื่อง มาดูงานประกอบภายในครับ ก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ มายังไงไปอย่างนั้นครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคันครับถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันสิบหก ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้ครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ หรือโทรสอบถามเบื้องต้นได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ เบอร์สายตรงช่างหนุ่มนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม